สวัสดีนะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในคลิปแกล้งพี่เคนกันอีกแล้วค่ะนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้แกล้งพี่เคนเนี่ยแต่ว่าวันนี้เราจะแกล้งพี่เคนโดยการที่จะบังคับให้พี่เคนเนี่ยกินน้ำ Grimace Shake นะคะไอ้ดูซิว่าพี่เคนเนี่ยเขาจะสะอึกแค่ไหนหรือมีปฏิกิริยายังไงนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปแกล้งเขาอย่างอื่นนิดหน่อยก่อน
อ้าวเฮ้ยอ้าวไม้ไปไหนอะ
ให้เขาสะดุ้งสะดุ้ง
เฮ้ยนี่ไม่เห็นเข้าตัวเลยอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไขมาก่อนนะ
แล้วเราต้องสร้างสถานการณ์โดยการวางโมเดลตัวที่แบบว่ากินน้ำ Grimace Shake เท่ากับตายไปนะ พี่เคนเขาต้องสงสัยแล้วก็แปลกใจค่ะว่าทำไมอยู่ดีในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันถึงได้มีคนตายแล้วก็แบบมีน้ำสีม่วงๆเนี่ยมันติดตามตัวด้วยอ่ะดูดิถ้าตายแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยตายสงบศพสีม่วง <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหนื่อยจังเลยเอาของกลับไปเก็บที่บ้านก่อนดีกว่าอะเดะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคุณชาวบ้านทำไมคุณชาวบ้านนอนตายแอกกันหมดเลยอะเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมถึงมีน้ำสีม่วงๆออกมาจากตัวคุณชาวบ้านด้วยอะโอ้โหเละเทะไปหมดเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาเฮ้ยพนักงานแมคโดนัลล์ก็มาตายที่นี่ด้วยเหรอมาได้ยังไงเนี่ยแถวนี้ไม่มีแม็กขายซะหน่อยอะว่ากำลังจะไปซื้ออะไรกำลังหิวพอดีเลยเฮ้ยแย่แล้วดูดิโอ้โหคนตายหมดหมู่บ้านเลยอะเฮ้ยคุณชาวบ้านฝั่งนู้นติดเชื้อไปยังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ อะเดะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฟ้าประทานพรน้ำมาให้เหรออุ้ยกำลังหิวน้ำเลย คอแห้งพอดีไหนลองกินดี
กินเข้าไปเลยดื่มไปเลย
สดชื่นโอ้ยแย่แล้วนี่มันน้ำกินแม็กเชดนี่นะโอ้นมวัวนมวัวนมวัวเอาวัวไปไหนโอ้
ไม่ให้กินไม่ให้กิน
ยโอ้แย่แล้วจะตุยแล้วโอ้ยเกือบตายแน่เฮ้ยนี่มันน้ำกินแม็กเชดที่ดื่มแล้วตายทันทีนี่นะโอ้ไม่อย่าบอกนะว่าคุณชาวบ้านในเมืองนี่เขากินน้ำกินแม็กเชคเข้าไปอ่ะโอ้โหแล้วเขามาจากไหนกันเนี่ยเอาเฮ้ยมาจากไหนเต็มเลยอ่ะโอ้โหมาเป็น10 แก้วเลยเฮ้ยไม่กินไม่กินมาแล้วเฮ้ยพี่เคนยังไม่อยากตุยเอาไปเอาขึ้นไปมันมาจากไหนกันเนี่ยมันดอกมาจากฟ้าหรือฝนตกเป็นกินแม็กเชคกันแน่เนี่ยน้ำปั่นม่วงนี่มันกินแล้วเท่ากับตายไปดีกว่าไม่อยู่แล้วเรียบเอาของไปเก็บที่บ้านกันดีกว่าเดี๋ยวของหายหมดนะ
เอาไปเยอะๆน้ำ Grimace Shake เนี่ย
ลาดไปที
ตามมาหลอกมาหลอน
ดีเนี่ยเมื่อกี้มีวัวอยู่ใกล้ๆพอดีไม่งั้นตายแล้วเฮ้ยคุณชาวบ้านมาตายยังไงเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนี่นะเฮ้ยสยองอ่ะเอาเฮ้ยมันตามมาหลอกมาหลอนอีกเลยจะกินแม็กเชคเนี่ยเฮ้ยไม่กิน
ฮ่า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 
จากไงก็ไม่กินยังไงก็ไม่ยอมกินเอาไปเอาขึ้นไปเฮ้ยมันมาจากไหนกันเนี่ย
จงดื่มมันซะ น้ำปั่นม่วง
เฮ้ยน่ากลัวอยู่ไหมล่ะครับเมืองนี้กินแม็กเชคหลอกหลอนนี่หว่า
ยังไม่หมดนะเรายังมีเจ้าปีศาจกิมแม็กด้วยล่ะ
หนีไปที่ไหนดีเนี่ย
ไปทางนี้ทางนี้เอาไป
เอาเฮ้ยมันเข้าตัวเรื่อยๆเลยอะหรือว่ามันดับมาติดทำตัวเนี่ยแย่แล้วเราต้องเผลอเก็บไปกินแน่ๆเลยคุณชาวบ้านนี่พี่เคนมีของมาให้เอาไปเลย
เอาไปส่งต่อให้คนอื่นอีก
โอ้ยแย่แล้วต้องให้คนอื่นให้หมดแล้วเดี๋ยวเผลอกินเข้าไปเอาคุณหมูเอากินแม็กเชคไหม
ดื่มเข้าไปดื่มเข้าไปเยอะๆเลย
หวังว่าแถวนี้จะปลอดภัยเนี่ย
ยังไม่ปลอดภัยหรอกนะ รับรองเลยมีเซอร์ไพรส์อ่ะออกมาเจ้าปีศาจกิมเมช
เฮ้ยอะไรนะ
จัดการพี่เคนเลย
เฮ้ยกินแม้ตัวจริงเสียงจริงโอ้โหดูเขี้ยวเลยมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยพี่เคนไม่ได้เอาน้ำกินแม่เช็คของนายไปนะจะตามมาทำไมเดี๋ยวจะตามมาไปพี่เคนไปเถอะ
เยอะเยอะมีเยอะ
โอ้โหมาอีกแล้วหรือว่ามันตามกินน้ำเกงแม่เช็คที่เหลือที่เสื้อไปเนี่ย
ไปเลยสตาร์ทวิ่ง เพนกันแล้วเพนเร็วเพนเร็ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้คุณจอนคุณจอนครับช่วยด้วยคุณจอนเอากินเมสไปทีโอ้ยพี่เคนมีเกมเมสเช็คมาฝากโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วตามมากันใหญ่แล้ว
มันวิ่งไวมันวิ่งไว ไม่มีประโยชน์หรอกมันต้องเอาโกเลมมาสู้นั่นไงอยู่บนดาดฟ้ามีอีกตัวหนึ่งลงน้ำไปเลย
ถึงสักทีเอาเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบไปวะโอ้ยดีอยู่ห่างกันเนี่ย
อ้าวทำไมมันจมน้ำ
โอ้ยคุณจอนคุณจอนช่วยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงไงโอ้โอ้โอ้ยไปละครับไปอยู่แล้วโอ้ยที่ไหนก็ไม่ต้อนรับเราอย่างนี้ต้องลองสู้กับมันดูสักตั้งแล้วมาไอ้จะกินแม็กมาเลยมาเฮ้ยพี่เคนไม่ได้เอาน้ำของนายมาสักหน่อย
ไม่น่ารอดนะเนี่ย ไม่ได้ตายเพราะน้ำปั่นม่วงหรอก
แต่จริงมาตัวตัวเลย
ตายเพราะกินเม็ดเนี่ยแหละ เอาไปเปรี้ยวกับมันอีก
เฮ้ยอย่านี่นะ
มาสู้มาแล้วมาตีแรงนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามานะพี่เคนคืนน้ำไปหมดแล้วไงโอ้เดี๋ยวอีปั๊บอีบอีบเออตุเย่
พี่เคนน่าสงสาร โอเคเดี๋ยวเราแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้ก่อนนะดีมากเจ้าปีศาจกิมเมชเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเล่นใน mod ของ Skibidi Toilet แล้วก็เจ้า Cameraman ค่ะตอนนี้เขาก็อัปเดตใหม่แล้วเนาะอัปเดต patch ใหม่มาค่ะโมเดลสวยขึ้นแล้วก็สมจริงขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังคงความเหลี่ยมเป็น Minecraft อยู่นะแต่ว่าแอนิเมชันมันสวยขึ้นเยอะเลยจะเป็น Burger Cameraman ค่ะนี่
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
ไม้ดูดซ่วม
นั่นมันไม้ดูดส้วมหรือมันดาบกันแน่ <laughs> ควักมาทั้งหลังเลยโอ้ยอย่างเท่
ไม่มีท่าแบบควักคล้ายๆควักดาบออกมาจากหลังเลยนะทางชงเชงชงเชง
อุ้ย มันจะเท่เกินไปหน่อยแล้วเนี่ยมันเป็นไม้ดูดส้วมไม่ใช่เหรอ
แล้วมี jet iPad อ่ะอยู่ข้างหลังเลยนะสามารถบินได้เหมือนมี jetpack อยู่ข้างหลังด้วยแล้วบอกว่าเท่มาก
โอ้โหเท่เกิน มาไหนลองดูดิจากสกูบิตี้ลุยเลย
ไม่ มีการควงไม้ด้วยเห็นเปล่าควงไม้
เอาไปเยอะๆเลยลุ่มเลยนี่นี่
ควงไม้โถส้วม
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหท่าอย่างเท่กระโดดฟันนี่ด้วยเหรอ
กระโดดฟันไม่พอยังควงไม้ได้ด้วยนะ
ว้าเกินไปอุ้ยแค่นี้ก็โหดแล้ว
ไม่ดูทางควงอ่ะในควงอ่ะยุ่ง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 เหมือนเต่านินจาปะล่ะ <laughs> นี่ควงด้วยไม้ดูดซ่วมเลยนะต่อไปจะเป็นเจ้า Hydra Toilet ค่ะตัวนี้มันเป็น Hydra 5หัวเนาะแต่ว่าเขาทำโมเดล skin ใหม่นะคะโอ้โหวิ่งไงเลย
โอ้ยวิ่งไวมากเลยดูดิ
ดูดิดูหน้าของมันดิหน้ากับปากของมันนะเห็นปะมันเหมือนจริงมากขึ้นนะ
พุ่งปูดพุ่งปูดเลย เฮ้ยมันร้องเพลงด้วย
มีจมูกแล้วก็มีปากที่ขยับได้นะ
เห็นเป็นยักษ์คิ้วอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ
ใช่มันเหมือนมากขึ้นเยอะเลยล่ะตอนแรกมันจะเป็นแบนๆนะอันนี้มีแบบมิติขึ้นมาเลยนะดูดิ
ยิ้มปากฉีกเลยทีเดียว
ลองสู้อีกรอบดิโอ้ยมันใช้หัวชน
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไอ้มันใช้หัวตะปบ
อ้าวไปซะแล้ว
แต่ยังไงก็ยังแพ้พวก Cameraman อยู่ดีนั่นแหละแล้วก็ต่อไปจะเป็นเจ้า Big Toilet ตัวนี้ก็จะเป็น Skibidi ตัวธรรมดานี่แหละแต่ว่าโมเดลใหม่ตัวที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่ขึ้นยักคิ้วได้มีจมูกแล้วก็ปากที่ขยับยิ้มร้องเพลงได้ตลอดเวลา
แกล้งทำตาเหล่ด้วยนะ
อารมณ์ดีเนี่ยร้องเพลงเนี่ย
หล่อเกิน
ไปสู้กับเจ้าหัวกล้องเนี่ยโอ้โห ตัวเดียวไม่พอต้องมาแบบมาเป็นฝูง
อุ้ยท่าเท่
เอาสู้เขาแล้วฮูเร่ฮูเร่ฮูเร่เราจะมาเต้นโชว์นะมา dancing โชว์
โหดเกิน
โอ้ยังไงก็สู้ไม่ได้นะตัวมันใหญ่กว่าเลือดมันเยอะกว่านะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นไฟ Toilet ค่ะตัวนี้ก็จะมีคล้ายๆกับไอพ่นติดตามตัวเนาะแต่ว่ามันเปลี่ยนโมเดลใหม่ค่ะดูสวยและสมจริงมากขึ้นนะดูดิ
โอ้โหนั่นมันเจ็ตไอพ่นแล้วนะอุ้ยอย่างเท่เลย
ไอ้สวยมากสวยมากแต่ก็ยังสู้ได้นะแต่ว่ามันเจ้าหัว Cameraman เนี่ยมันเสียเปรียบนะดูดิควายตัวนั้นมันบินได้แต่ว่า
หงายเงือบ
ยังไงก็ตายอยู่ดียังไงก็ตุยนะต่อไปจะเป็น Titan Speakerman ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นไททันที่เขาแบบว่าเป็น Speakerman ที่เขาปรับโมเดลแล้วนะคะเจ้าตัวนี้มันก็จะกระโดดสูงแบบมี slow falling อะนะนี่เดี๋ยวลองดูมันโจมตีนะมันจะค่อยๆเดินนะคะแล้วก็มันยิงคล้ายๆกับยิงระเบิดออกมาได้ด้วยนะ
บินแล้วหูยอย่างเท่เลย
นี่ไงยิงระเบิดออกมาได้เห็นเปล่า
ทีเดียวอยู่เลย
เขาบอกว่าโหดมาก <laughs> ต่อไปจะเป็น Control Titan Speakerman ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวติดเชื้อนะ ดูสิตัวนี้มันโดนควบคุมไปแล้ว มันติดเชื้อบ้าคลั่งไปแล้วอ่ะ ต้องให้มาสู้กับเจ้า Titan Speakerman เนาะ
หัวสั่นใหญ่เลยดูดิ
แต่ว่ารู้สึกว่าเจ้า Titan Speakerman ตัวปกติเนี่ยมันจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเจ้า Control Titan Speakerman เนี่ยมันโดนควบคุมแล้วมันก็แบบว่าโหดกว่า มันเป็นโหมดบ้าคลั่งอะเนาะ มันก็จะโหดกว่าหลายเท่าตัวนะดูดิโอ้ย Titan Speakerman สู้แทบไม่ได้เลยอะ
นี่ท้าไม่ตายนี่บินเลยนี่ไงนี่ไง
เพราะว่าตุยแน่เลย
แทบไม่ลดเลย
ตุยแน่เลยดูดิ
แย่แล้วอ้ำ
ไอตัวที่มันติดเชื้อมันไม่ค่อยจะเลือดลดเลยอะดูดิ <laughs> เอา ตุยไปแล้ว โอ้ยเจ้า Control Titan Speakerman นี่ถือว่ามันเป็นตัวที่โหดตัวนึงเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นตัวธรรมดานะคะ คือจะเป็นตัว skibidi toilet ค่ะ อันนี้เป็นตัวธรรมดาเนาะ เป็นตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนโมเดลใหม่ค่ะ ให้มันยืดคอหมุนคอได้ค่ะ ร้องเพลงได้เนาะ
ยักคิ้วก็ได้
โอ้ยสู้แล้วสู้แล้วสู้กันแล้ว
นี่เจอนักแดนซ์หน่อยนี่นักแดนซ์ตำนาน
เจอหน้ากันไม่ได้นะ ต้องมีแบบ <laughs> มีตีกัน
นี่ต้องลุมนะ <laughs> อันนี้ก็เยอะเกิน
อันนี้ก็ยกพวกตีกันเกิน อันนี้ถือว่าเอาเปรียบกันเกินนะแบบมาลุม <laughs> ไอ้เจ้าหัวกล้องตัวเดียวสู้ไม่ได้หรอก ต่อไปจะเป็นไททัน TV Man ค่ะ ตัวนี้จะเป็น TV Man ที่แบบว่ามีคลื่นลำโพงออกมานะคะ
โอ้โหอย่างเท่
วิธีการโจมตีของเขาเนี่ยก็ใช้กรงเล็บเหมือนเดิมนะ แล้วก็ใช้คล้ายๆกับเลเซอร์ลำโพงค่ะ หรือว่าเลเซอร์กรงเล็บออกมาทำร้ายเหยื่อนะคะ
แค่สะกิดออกมาก็ตายแล้ว
ไอ้พวกโถส้วมนี้ไม่เหลือขอบอกว่าตัวนี้ตีแรงนะ
บอกเลย
แล้วท่าของเขาก็เปลี่ยนสวยขึ้น
นี่ไปลองเจอนี้เซนี่ของแข็งของแข็ง
บอสต้องสู้กับบอสสิบอสจีแมนโอ้เลือดลดพวบ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ้ยสะอึกสะอึกสะอึกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยจีแมนยังแพ้กับอ้อม
TV Man เขาโหดกว่านะ
ว้าวสุดยอด
มาดูดิอาวุธรอบตัวเลย ต่อไปนะคะจะเป็นไททัน Cameraman ค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยตัวหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะเขาจะทำแอนิเมชันใหม่ค่ะ จะคล้ายๆกับว่าหน้าของมันเนี่ยจะขยับได้นะคะ แล้วมันคล้ายๆกับว่าเอามือไปจับกล้องได้ค่ะ แล้วก็ใช้ค้อนทุบได้ ใช้ค้อนทุบเจ้าโถส้วมนะคะ แล้วก็ใช้วิธีกระโดดสูงแล้วลงมาทุบค่ะ แล้วก็จะมีระเบิดพื้นด้วยนะ อุ้ยแต่ว่าโดนยิงรัวๆแบบนี้นะ น่าจะเสียเปรียบนะเพราะว่ามันยิงเลเซอร์ไกลนะ
โอ้สะอึกเลยดูดิ
ไปไม่ถึงเนี่ยดูดิ จับกล้องเลย ขยับเลน
เอาไหนรีบบินเร็วๆเข้า
กล้องเนี่ยเลย
ไม่ยอมบินน่ะบินแล้วบินแล้ว
นี่ บินแล้วแต่สู้ไม่ไหว เพราะว่าเลือดลดไปแล้วอ่ะ
โดนสกัดดาวรุ่งนะ
ขยับไม่ได้เลยอ่ะ เจอลำแสงเลเซอร์ของเจ้า G-Man เข้าไปอ่ะ
ไงเงือก
ไม่เป็นไรเรายังมีไททันทีวีแมนอยู่นะ เขามาแล้วไททันทีวีแมน
เอาเลยลุยเลย
เขาบอกว่าไททันทีวีแมนนี่โหดมากเลยนะนี
ฝากแก้แค้นให้เพื่อนๆด้วยนะ
่ เป็นไงล่ะ โอ้โห
โอ้โหทีเดียวอยู่เลยเหรอ
ใช่ เขาแค่เดินมาให้ถึงตัวก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ตัวนี้นี่โหดขึ้นนะ ดูดิเท่ด้วยดูข้างหลังดิ มีกรงเล็บอะที่เป็นเลเซอร์เลยนะ แล้วยังมีคลื่นลำโพงอีกอะต่อไปก็จะเป็นเจ้า Glitch Toilet ค่ะ ตัวนี้ก็คือแบบเขาเปลี่ยนโมเดลใหม่นะคะ มันจะวับได้เร็วแล้วก็ใบหน้าของมันเนี่ย รูปร่างโมเดลมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะให้มันดูสมจริงมากขึ้นนะคะ
โอ้โห เซียววีก็ไปแล้วไม่ทันดูหน้าเลยดูดิ
มันไวมากเหมือน The Flash เลย แต่ว่าถ้าเป็น TV Woman แล้วก็สามารถจับระยะของมันได้นะ มันไปไหนแล้วเนี่ย
ไวจุงเบย
ไม่เลย เจ้าหัวกล้องไปดูหน่อยดินี่สู้กันแล้ว โอ้โหดูไม่ทัน
โอ้โห ดูยังล้มเลยเซียววีก็ตายแล้วอ่ะ
ยังกับ The Flash แน่ใครจะไปสู้ทันถ้าไม่ใช่ TV Woman น่ะ โอ้โหไวมากไวมากจำนวนก็เยอะด้วยเสกเยอะเกินไปปะเนี่ย โอ้ยดูดิ โอ้วับไปวับมา คนดูยังดูไม่ค่อยจะทันเลยนะว่าตัวไหนไปอยู่ตรงไหนแล้วอะต่อไปก็จะเป็น Scientist Toilet ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์โถส้วมนะคะ
ในตัวนี้เราเห็นบ่อย
อันนี้ก็เปลี่ยนโมเดลนะ ให้มันแบบ
ว้าว
ใส่แว่นนะคะ ดูเหมือนแบบนักวิทยาศาสตร์มากขึ้นเนาะ แล้วก็โมเดลแอนิเมชันมันก็จะสมจริงมากขึ้นนะคะ ปล่อยลูกสมุนที่เป็นปรสิตออกมาช่วยสู้ได้ค่ะ
อย่างเท่ดูสิโอ้โหขาอย่างพลิ้วอ่ะ
ตอนนี้สิถึงจะเหมือนมากขึ้นเยอะแล้วล่ะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าบอส G-Man นะคะ ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะ spawn อีกรอบเนาะ นี่ยักคิ้วได้อยู่ดิ <laughs> เหมือนจริงมากขึ้นดูดิ แล้วเดี๋ยวมันก็จะยิงเลเซอร์จากลูกตาได้นะ
สุดยอดไหนลองดูดิ
เอาบอสกับบอสมาสู้กันเปล่า
โอ้ยจิ้ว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 เลย
เอาไม่เป็นไรเอาตัวธรรมดาก็ได้
เอาเท่านี้ก็พอ
อุ๊ย
ไม่เอาโอ้ยลุมถล่ม
มันยิงเลเซอร์จากหลายๆทาง จากลูกตาแล้วก็จากปืนลำแสงของมัน ดูดิ โอ้โห ยิงทีนึงนี่4ทางเลยนะ ใครจะไปสู้ไหวตั้ง4ลำแสงน่ะ ต่อไปจะเป็น TV Woman ค่ะ วันนี้เขาเก่งเขาเป็นผู้หญิง นี่ท่าของเขาก็คือเอามือไขว้หลังนะคะ แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นโหมดหน้าคาวาอี้สีชมพูด้วยค่ะ
เฮ้ยนี่มันประธานบริษัทนี่นะ
แต่ว่าที่นั่นเขาถอดหัวได้
เฮ้ยเดี๋ยวกัน นี่มันกระสือ
เวลามันสู้มันถอดหัวได้มันก็ซื้อเลย
เดี๋ ยวผิดเรื่องอ่ะอ้อมนี่มันกระสือชัดๆเลยอ่ะ
นึกว่าหัวทีวีกระสือ
โอ้โหโจมตีแรงขนาดไหนกันเนี่ยดูดิทีเดียวตายหมดเลย
ต้องถอดหัวไปสู้นะ
มาเอา
นี่มาสู้กับเจ้ากริปหน่อยเป็นไง
นั่นโดนล็อกแล้วเรียบร้อยไม่รอด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหนีไม่ได้โดนล็อกแล้วล็อกเป้าหมาย
โอ้ไม่แค่คิดกันสยองแล้วลุยเลย
โอ้โห มาแต่หัว <laughs> ตัวยังอยู่กับที่นะ เอาแล้วเอาแล้วนี่ลำแสงสีเหลืองออกมาเลยอ่ะ โหดมากอ่ะ ดูดิเอ้ย เป้าหมายมันหนีไม่ได้เลยอ่ะ
ตุเย่เรียบร้อยนี่เลยมา
ไปลองดูกับเจ้าโถเลื่อยดิ
ลองดูดีจะไหวปะเนี่ยนี่เลื่อยนะอ้าวตายไปซะแล้ว
ยังไม่ทันได้สู้เลย เขาบอกว่า TV Woman นี่เป็นตัวโหดมากๆเลยนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod ของเจ้า skibidi toilet แล้วก็ Cameraman ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ mod เจ้าผีหัวโถส้วมกับ Cameraman แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย